ชาเขียวตรามือชงยังไงให้อร่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองสูตรนี้กันนะครับ มีน้องๆขอกันเข้ามาเยอะเลยทำยังไงไปดูกันได้เลยครับ เตรียมน้ำร้อนมานะครับ 150 ml ใส่ผงชาเขียวตรามือ 2 ช้อนโต๊ะครึ่งครับผม ใครที่ไม่ชอบเข้มให้ใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ สูตรนี้เน้นใช้ชาตัวเดียวนะครับ คนสักเล็กน้อย พักไว้ 1 นาทีครับ นำมากรองนะครับ ผ่านถุงกรอง 3-4 รอบได้เลยครับ ชาจะได้หอมๆนะครับ บีบน้ำชาออกมา อย่าบีบแรงจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวชาฝาดครับ ใส่ครีมเทียมดรีมมี่นะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายมิตรผลนะครับ อย่างละ 1 ช้อนโต๊ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากัน ตามด้วยนมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดของคาร์เนชั่นนะครับ อย่างละ 30 ml จากนั้นก็ผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็นำชานะครับมาชักกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับ ประมาณ 5-6 รอบได้เลย จะทำให้ชาหอมยิ่งขึ้นครับผม น้ำแข็งแก้ว 22 ออนซ์นะครับ เทชาเขียวของเราลงไปเลย ใครจะราดด้วยนมข้นจืดอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับผม ปิดฝานะครับ เสียบหลอดแล้วก็นำไปกินได้เลยครับ สูตรนี้พี่บิ๊กว่าหอมเข้มข้นแล้วก็อร่อยใช้ได้เลยครับ อยากให้พี่บิ๊กทำเมนูเครื่องดื่มอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจกดติดตามให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับ